กับผัดกะเพราหัวใจไก่ 안녕하세요พี่เจ้ง อันอันเขาไทยได้นี่ตัวนี้ แข็ง สวัสดีค่ะวันนี้ว่าจะไม่มานะ แต่ว่ากินข้าวผู้เดียวมันเหงา ที่แรกมื้อนี้ว่าสิบ่มาเด้ว่าสิแบบเออกินข้าวแล้วก็เบิ่งหนังนู่นนี่นั่นนะ เหงา เพราะว่า อืม ท่านเหี่ยวเบิ่งแล้วนะก็เลยมากินข้าวดีกว่า ข้อยแบบกินใส่แบบ ทนๆบ่เป็นน่ะนะข้อยจะกินแบบใส่พอบเยอะๆมันยังแซ่บ 한국말 몰라요. 한국말 어려워요. 잘 못해요. หาของไทยหากินง่ายหากินง่ายค่ะแต่ว่าแพง ทุกวันนี้หากินง่ายมากนะแต่ก่อนหากินยากอยู่แต่ทุกวันนี้คือหากินง่าย ง่ายแต่ว่าแพง อืม รู้แล้วจะกินอะไรต่อ กินมะขามดองดีกว่าเพราะว่ามะขามดอง ไม่แม่นี่นะ เป็นคนท้องผูกมั้งบ่ค่อยเข้าห้องน้ำแต่สิกินมะขามดองดีกว่ากินข้าวแล้ว อันใส่ไม้ตะใช้แต่ไม้ตะเกียบอันใช้อันส้อมก็บ่เป็นบัดนี้เฮ็ดโคโลเคเลอยู่ แซ่บแซ่บด้วย แซ่บทุกอย่างอร่อย เนาะ แล้วก็ยิ้มนี้เดี๋ยวก็จะดีได้แต่ก็บ่ฮู้ล่ะแต่ว่าสิไปเบิ่งหนังแล้วก็ สิไปสั่งผักสั่งหญ้าอะ สั่งอันกุ้งสั่งอันนั้นมากินล่ะ มาข้าวเดียวแล้วมึง หนังข่อยหามือท่านจบอยู่ เมื่อวานนี้ลงไล่ตีห้าพะนะ เอาใส่ผิดจานอ่ะจานนี้เสียงดังอ่ะ <coughs> กินผัดกะเพราค่ะ ผัดกะเพราหัวใจไก่เบิดแล้ว มันมีนิดเดียวเดี๋ยวจะเอามะขามดองมากินอยู่ เฮ้ยกินมะขามดองอยู่ อืม